Vlad and Niki.
ไอ้ไปเร็วเข้า โอ้ย ไปเร็ว
เด็กๆ อ่าฮะ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าพวกเธอตัดสินใจซ่อนแอบ อืม นี่อะไรเนี่ย โอ้ เธอนี่เองซาชา ฮ่าฮ่าฉันเจอเธอแล้ว อ่าฮะ ฉันเจอเธอแล้ว พวกเธอซ่อนทำไม
เพราะว่าเจกันแตกค่ะ ใช่แล้วแม่ด่าแน่เลย
อย่าห่วงไปเลยพวก เราจะสั่งอันใหม่มา เสร็จละ
ถ้าอย่างนั้นแม่ก็ไม่ด่าแล้ว
เย้ โอเค หนึ่ง สอง
อืม อ๋อรู้แล้วฮะ ฮะ
คริส เธออยู่ไหน โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้
ฮะ
ฮะ
ฮะ ฮะ ฮะรู้แล้ว ลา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 อ๋อนี่แหละ แล้วก็นี่ด้วยอันนี้สวยจัง เรียบร้อย
นิโคล ฮ่าฮ่าฮ่า จับได้แล้ว โอ้ เกิดอะไรขึ้นน่ะ มามองหาที่อื่นกันเถอะ
ฮะรู้แล้ว แปะไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ไปล่ะ ฮะ
โอ้ จับได้แล้ว โอ้นี่ไม่ใช่ซาชา นี่คือตุ๊กตาของเขา
ว้าวเธอมาที่นี่ทำไมนั่นแหละให้ดูสิ โอ้เจ๋ง อ๋อรู้แล้วล่ะ อ๋อลงมาแล้ว
โอ้ย เหนื่อยจัง ไอ้เหรอเออ ฉันไปดีกว่า
ฮะ ถ้าอย่างนั้นเป็นเต่าดีกว่า
เด็กๆอยู่ไหน โอ้นี่คืออะไรเนี่ย โอ้นั่นเต่านี่ โอ้นั่นเต่านี่
เฮ้ยเขายังชั่วเกือบโดนจับได้แล้ว
รอก่อนเต่าในสวนหลังบ้านฉันเนี่ยนะ
อารู้แล้วพรมไง
เด็กๆพวกเธอหายไปไหนมา อาฮ่า ฮ่าฮ่า
ฮะ สวยแล้ว
อ๋อฉันจับเขาไม่ได้อีกแล้ว
Hmm. อ่ารู้แล้วถ้าอย่างนั้นต้องแปลงร่าง
เด็กๆพวกเธอหายไปไหนกันหมดไม่มีเด็กเลย อืมฉันจำรถคันนี้ไม่ได้คันใหม่แล้วเนี่ย
เฮ้ยอันนี้แล้วกันนะ
โอ้นั่นคืออะไรน่ะนั่นมันพุ่มไม้เล็กนี่ฉันจะรดน้ำให้มันหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเปียกเลยอ่ะ
โอ้ฉันควรทำความสะอาดตรงนี้
อะไรกันเนี่ยจะทำความสะอาดเหรอ
มันจะได้ผลแน่นอน
เฮ้ย
โอ้นิโคลฉันเจอเธอแล้ว <laughs>
โอ้ยร้อนจะมันเลย หาสีเหลืองเรากลายร่างเป็นลูกบอลดีกว่า
อ๋อ ฉันคิดว่าฉันเจอใครบางคนแล้วนะ <laughs> ฮ่าฮ่านั่นคริสนี่ฉันเจอเธอแล้วว
ว้า ว เฮ้
ิ
ฮาว
โอ้ วุ่นวายอะไรขนาดนี้เนี่ยเด็กๆ โอ้สาชา สาชาฉันเจอเธอแล้วฉันจะช่วยเธอฉันเจอพวกเธอทุกคนแล้วนะเด็กๆ โอ้ เด็กๆสนุกดีนะ
ฮะ
โอ้มีของมาส่งนะเด็กๆ
ว้าว
ว้าวใจกันอันใหม่โดด
โอ้ยฉันเองก็อยากได้บ้างอ่ะ เฮ้ยนี่มันของฉันนะ เฮ้ย ฮะ ฮะ ดูสิฉันมีสไลม์เยอะเลยอะ โอ้ เฮ้ยดูดิดูดิ อืมอ๋อ ฉันมีสไลม์ตั้งหกอันแน่ นี่คริสดูนี่สักก่อน ฮะหกแล้ว โอ้ย ฮะ ดูดิมีตั้งสิบสองอันแน่ห้าสิบสอง โอ้ ว้าวเฮ้ดูดิทุกคนอืมอ่ะ เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่เรื่องของเธอของนาย ไม่ของเธอต่างหากของนายเฮ้ย
ไงพวกอยากจัดปาร์ตี้สลามไหม
เย้
มาสิ
ได้เวลาปาร์ตี้สลามแล้
ได้เวลาปาร์ตี้สลามแล้วเย้
วเย้
นี่สำหรับเธอคริส นี่สำหรับเธอนิโคล
โหสวยจัง
หยุดก่อนเด็กๆพวกเธอกำลังทำผิดอยู่
ว้า ว เฮ้ย
ตอนนี้เปิดมัน ตอนนี้เด็กๆเอากาวไป
อ่าฮะ
สีไหนที่เธอต้องการ
สีชมพูค่ะ
เอาไปสิ
ขอบคุณสีฟ้าค่ะ
เอาสีฟ้าไป
ขอบคุณครับ
เก่งมากคริส และตอนนี้ใส่ตัวกระตุ้น
ได้แล้วค่ะ โอ้สลามจริงๆด้วยอ่ะ เย้ โอ้ มันเหนียวนะฉันชอบนะ
ใช่น่ะ
ฮะฮะ โอ้นี่เนี่ย ของฉันน่ะสวยกว่าไม่ของฉันน่ะดีกว่าเยอะเลย อันนี้ก็แล้วกันนะ เอออันนี้ เย้ พิซซ่า ว้าว ฮ่า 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 เฮ้ย เฮ้ยนี่ไง ฮะ เฮ้ยของฉันเฮ้ยไม่ เอาไปเลยไม่ เอาไปเลย
เด็กๆหยุด
ว้าว
พวกเธออยากได้สลามยักษ์ไหม
เย
อยา
้
ก มาทำหิมะกัน
โห
เราต้องเติมน้ำเข้าไป
ฮ่า
นี่มันหิมะจริงๆ
หิมะ
พวกเธอพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
มาทำกัน
นี่แน่ เอาใหญ่ๆเลยนะคะใหญ่
มันเหมือนลูกกวาดมันเหมือนสีของมะนาว
ๆเย้
เด็กๆเราต้องใช้สลามเพิ่มอีกเพื่อทำสลามยักษ์
ครับ เย้
มาเติมสีกัน ดูสีพวกนี้สิ
ว้าวสุดยอด
ว้าว สียูนิคอร์น
สียูนิคอร์นทำงานเป็นทีมสร้างงานดังฝัน
ทำงานเป็นทีมสร้างงานดังฝัน
เฮ้ยสนุกจังเลยอ่ะ เฮ้ยผมติดอ่ะ โอ้โห
โอ้
เฮ้ย
โอ้ มันหายไปแล้ว เด็กๆหยุดก่อน
ฮะ
ฉันมีของขวัญให้พวกเธอ ว้าว
ว้าว โอ้ สีแดงสีเหลืองสีเขียว ใส่สไลม์เข้าไป แล้วก็กดปุ่ม เย้เปิดได้แล้วล่ะ โห สีส้ม ว้าวสีเหลืองฮะ
เด็กๆเป็นการผจญภัยร่วมกันที่ดีมากเลย
เย้ สนุกแล้วก็ท้าทายด้วยนะ